Decision as I go to anywhere I flow. Sometimes suddenly I tell my original.
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโพนเลา กิจกรรมสำหรับเด็กประถมวัย ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 หน่วยหนูน้อยนักสัมผัส เรื่อง หูของฉัน เด็กๆ คะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาทำความรู้จักกับหู หูเป็นอวัยวะที่ใช้ในการดักคลื่นเสียง เพราะงั้นเราถึงได้ยินนั่นเอง หน้าที่ของหูจะช่วยทำให้เราได้ยินเสียงต่างๆ เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสาร อีกทั้งยังช่วยในการทรงตัว ในขณะที่เราเคลื่อนไหวร่างกาย และช่วยรักษาสมดุลของร่างกาย หูเราจะประกอบไปด้วย3ส่วน ได้แก่ หูชั้นนอก หูชั้นกลาง และหูชั้นใน การดูแลสุขภาพ หู ถ้าเราจะทำความสะอาดหู ให้นำผ้าสะอาดชุบน้ำหมาดๆเช็ดที่ใบหูและรูหู การมีขี้หูเป็นกลไกธรรมชาติของร่างกายค่ะ ร่างกายมีวิธีขจัดขี้หู เด็กๆไม่ควรปั่นหรือแคะหูนะคะ หากเป็นหวัดอย่าสั่งน้ำมูกแรงๆนะ เพราะจะทำให้เกิดการติดเชื้อในหูชั้นกลางได้ค่ะ ระวังการกระทบกระแทกแรงๆที่หู เพราะอาจจะทำให้เยื่อแก้วหูฉีกขาด จะทำให้การได้ยินลดลง หลีกเลี่ยงสถานที่ที่เสียงดัง และไม่ ควรตะโกนใส่หูกันนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรม ระบายสีภาพ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้กิจกรรม สร้างสรรค์กันนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนมาระบายรูปใบหูกันนะคะเด็กๆ ได้สีแล้ว เอามาระบายสีตามใจชอบได้เลยค่ะ ใบหูค่ะ
กิจกรรมเกมการศึกษา
ไปเราจะมาทำกิจกรรมเกมการศึกษากันนะคะ วันนี้เราจะมากันในเกมเกี่ยวกับอวัยวะของเราค่ะ มาดูอวัยวะของเรากันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง อะไร จะมีจมูก มีหู มีปาก แล้วก็มีตา ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบสีเทียนขึ้นมา1แท่งค่ะ แล้วให้เด็กๆลากรูปภาพที่เหมือนกัน รูปแรกค่ะดูค่ะ เป็นรูปจมูก ให้เด็กๆลากเส้นมาหารูปจมูกที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม ต่อไปค่ะ เป็นรูปหูใช่ไหมคะ ลากใบหูไปหาใบหูให้มันจับคู่กันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปปาก แล้วรูปสุดท้ายจะเป็นรูปตา พอเราลากเส้นเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเลือกสีตามใจชอบ มาระบายลงในรูปภาพอวัยวะของเราที่เราจับคู่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการระบายสีค่ะ จมูก คุณครูจะใส่เป็นสีชมพูนะคะ ต่อไปค่ะ ใบหู คุณครูจะใส่เป็นสีแดง ต่อไปค่ะจะเป็นรูปปาก คุณครูจะใส่เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นรูปตา คุณครูจะใส่เป็นสีเหลืองค่ะ เสร็จกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ